ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค พนมมือว่าสั้นๆ เปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดี ประวัติพระครูวิหารกิจจานุการ หลวงพ่อปาน โสนันโทเถระ วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้วยความไม่ติดอยู่ในยศถาบรรดาศักดิ์ ท่านจึงได้ปฏิเสธตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางนมโค กล่าวคือเมื่อหลวงปู่คล้ายเจ้าอาวาสวัดบางนมโครูปก่อนมรณภาพ ทายกทายิกา พระภิกษุสงฆ์ได้พร้อมใจกัน อาราธนาท่านขึ้นครองวัดบางนมโคแทน แต่ท่านก็ไม่รับ ท่านให้เหตุผลว่า ท่านหน่ายเสียแล้วจากกิเลส อันจะมาเป็นเครื่องขวางกั้นทางพระนิพพาน กลับแนะนำท่านสมภารเย็น ซึ่งเวลานั้นเป็นพระลูกวัดธรรมดาขึ้นรับตำแหน่งแทน ส่วนท่านขอเป็นพระลูกวัดต่อไป ด้วยความที่ท่านได้เสริมสร้างความเจริญให้แก่ท้องถิ่นบางนมโค และสถานที่อื่นๆมากมาย โดยไม่ได้หวังจะได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ตอบแทน แม้ว่าจะมีเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงจะมาเป็นลูกศิษย์ของท่านอยู่มากมายก็ตาม ในที่สุดความดีของท่าน ทางฝ่ายบ้านเมืองจึงตอบแทนความเป็นผู้เสียสละของท่าน ด้วยการมอบถวายสมณศักดิ์ให้แก่ท่าน เป็นที่พระครูวิหารกิจจานุการ ในวันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยมี หนึ่ง พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้า ธานีนิวัฒน์ สอง พระวรวงศ์เธอ กรมพระนครสวรรค์ ศักดิ์พินิจ สาม หม่อมเจ้าโคสิต สี่ หม่อมเจ้านภากาศ ห้า ท้าวรจักร ข้าราชการและบรรดาสานุศิษย์ของท่าน ได้นำพัดยศและราชทานมาให้ท่านถึงที่วัด โดยนำไปมอบให้ท่านในพระอุโบสถตามพระบรมราชโองการ ท่ามกลางคณะสงฆ์และชาวบ้านต่างแซ่ซ้องสาธุการกันทั่วหน้า แต่หลวงพ่อปานท่านก็วางเฉยด้วยอุเบกขา และแม้จะได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นที่พระครูวิหารกิจจานุการแล้ว ท่านเองก็ยังคงเป็นหลวงพ่อปานรูปเดิม ปฏิบัติกิจวัตรอย่างที่แล้วแล้วมา แต่ผู้ที่ยินดีที่สุดกลับเป็นบรรดาศิษยานุศิษย์ ต่อไปนี้จะว่าถึงพระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์ เป็นคาถาโบราณที่เป็นมหาลาภอย่างยิ่ง พระคาถาปัจเจกโพโปรดสัตว์ เป็นพระคาถาที่ท่านพระครูวิหารกิจจานุการ หรือหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลใดๆก็ตาม ท่านจะนำพระคาถาบทนี้มาบอกกล่าวเผยแพร่ให้กับญาติโยมที่มาร่วมงานเสมอค่ะ เมื่อมีกิจธุระต้องเดินทางไปที่แห่งใด ท่านจะนำพระคาถานี้ติดตัวไป และแจกให้กับญาติโยมที่มาร่วมงานเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ณสถานที่ใดจะกล่าวยกย่องคุณแห่งพระคาถาบทนี้ และแนะนำให้ผู้ที่นั่งฟังอยู่นำไปฝึกฝนปฏิบัติ แม้ในเวลาที่หลวงพ่อปานเดินเข้าออกกุฏิพำนักของท่าน ท่านก็จะยกมือขึ้นสักการะกองพระคาถาบทนี้ ขณะที่เดินผ่านไปมาทุกเมื่อ พระคาถาปัจเจกโพโปรดสัตว์ การสวดให้เริ่มด้วยการตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นว่าพระคาถาบทนำเพียงครั้งเดียว พุทธะมะอะอุ นะโมพุทธายะ จากนั้นว่าพระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์ สามจบ ห้าจบ เจ็ดจบ หรือเก้าจบ วิรัทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สามจบ ห้าจบ เจ็ดจบ เก้าจบ หมายถึงจะว่ากี่จบก็ได้ สามจบก็ได้ ห้าจบก็ได้ เจ็ดจบก็ได้ เก้าจบก็ได้ แต่ต้องว่าเสมอกันไป ถ้าเคยว่าสามจบ ก็ว่าสามจบไปตลอด หรือถ้าเคยว่าเก้าจบ ก็ว่าเก้าจบไปตลอด จะว่าน้อยจบบ้าง มากจบบ้าง สลับกันไป มันจะไม่เกิดผล ท่านแนะนำให้ว่าจากน้อยไปหามาก เริ่มต้นปฏิบัติที่สามจบไปก่อน ทำให้เห็นผลเป็นระยะระยะ แล้วจึงค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้นตามลำดับ ความศักดิ์สิทธิ์ของพระคาถาบทนี้ หลวงพ่อปานท่านเคยนำกล้วยจากสวนที่บูชาพระคาถานี้มาตั้งให้คนจำนวนมากดูที่ลานวัดบางนมโค กล้วยที่ปลูกลำต้นสูงใหญ่กว่ากล้วยทั่วไปถึงสามเท่า ผลก็มีขนาดใหญ่กว่ากล้วยทั่วไป เครือหนึ่งมีลูกมากกว่าสี่ร้อยลูก ตกปลีแล้วยังเหลือปลีใหญ่อีกมาก ผู้ที่ได้เห็นกับตาถึงกับอนุโมทนาว่าแปลกประหลาดมาก ปลูกมะม่วงอกร่องก็ออกลูกเต็มต้น ให้ผลใหญ่กว่ามะม่วงอกร่องทั่วไปถึงสามเท่า ปลูกฟักก็มีขนาดใหญ่โตมาก ฟักสามลูก น้ำหนักมากกว่าหนึ่งหาบ หนึ่งหาบเท่ากับหกสิบกิโลกรัม ปลูกข้าวก็ได้ปริมาณข้าวมากกว่า พระคาถาปัจเจกโพโปรดสัตว์นี้ หลวงพ่อปานเรียนมาจากครูพึ่งบุญ หรือครูพึ่ง ระหว่างที่ธุดงค์ไปยังภาคใต้ ราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หลวงพ่อพบกับครูพึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ขณะนั้นหลวงพ่อปานอายุ ห้าสิบห้า ปี ครูพึ่งเป็นฆราวาสอายุ เก้าสิบเก้า ปี แต่ยังดูแข็งแรง รูปร่างเพรียว แต่งตัวดูดีมีสง่า นุ่งผ้าม่วง สวมเสื้อราชปะแตน ถุงเท้ายาวสีขาว รองเท้าคัชชู สวมหมวกสักการาช ถือไม้เท้าเลี่ยมทอง ถ้อยคำสนทนาระหว่างหลวงพ่อปานกับครูพึ่ง ฟังดูเหมือนผู้ที่คุ้นเคยกัน ทั้งที่ไม่เคยพบหน้ากันมาก่อน สร้างความประหลาดใจให้กับพระอุปถาก และคณะที่ร่วมเดินทางไปด้วย ทราบภายหลังว่าท่านทั้งสองสื่อสารกันทางจิต ตั้งแต่อยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ และนัดหมายมาพบหน้ากัน เมื่อหลวงพ่อปานเดินทางมาถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช ครูพึ่งเล่าว่าเมื่อตอนอายุ ห้าสิบ ปี ได้พบกับพระธุดงค์รูปหนึ่ง เกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงนิมนต์ให้ท่านพำนักอยู่ด้วยหลายวัน เพื่อจะได้มีโอกาสปรนนิบัติและบำเพ็ญกุศล ก่อนพระธุดงค์รูปนั้นออกเดินทางต่อไป ได้มอบพระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์ให้กับครูพึ่ง พร้อมทั้งอธิบายวิธีปฏิบัติ ท่านว่าพระคาถาบทนี้เรียนสืบต่อกันมาตั้งแต่ต้นตระกูล ไม่มีใครยากจนเลย อย่างจนที่สุดก็พอเลี้ยงตัวเองรอด มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ แต่หากอยากทำเป็นกรรมฐานจะร่ำรวยเป็นเศรษฐี พระคาถาบทนี้เป็นของพระปัจเจกพุทธเจ้า ครูพึ่งท่านรักษาศีลเป็นปกติอยู่แล้ว เมื่อได้พบกับพระคาถาบทนี้ก็เริ่มภาวนาจนเป็นสมาธิ พร้อมทั้งใส่บาตรทุกเช้าตามที่พระธุดงค์ท่านแนะนำ เดือนแรกผ่านไปก็เริ่มเห็นผล เช่น หุงข้าวจำนวนปกติ คนในบ้านรับประทานเท่าเดิม ใส่บาตรเพิ่มขึ้น แต่ข้าวกลับเหลือจนต้องลดปริมาณข้าวที่หุงลงครึ่งหนึ่ง การค้าขายก็ดีขึ้นตามลำดับ คนอื่นเขาทำกันขาดทุน แต่พอครูพึ่งลองไปทำบ้าง กลับได้กำไรดี จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ตอนนี้ครูพึ่งอายุมากแล้ว ไม่ได้ทำอะไร แต่หากใครเขาจะแต่งงานไปบอกท่าน ท่านช่วยรายละหนึ่งร้อยบาท งานโกนจุก บวชพระ ท่านทำบุญครั้งละหนึ่งร้อยบาท ขอทานไปขอให้รายละหนึ่งบาท ที่ว่ามานี้ไม่ใช่เงินจำนวนเล็กน้อย สมัยนั้นค่าเงินสูง เงินเพียงหนึ่งสตังค์ก็มีค่ามาก ก๋วยเตี๋ยวสองชามห้าสตังค์ เงินเดือนพลทหารได้เดือนละสี่บาท ข้าราชการถ้าได้เงินเดือนยี่สิบบาทก็สูงแล้ว เมื่อกลับจากธุดงค์หลวงพ่อปานแวะพักที่วัดสะเกต ซึ่งเป็นวัดที่ท่านเคยเรียนหนังสืออยู่ ชาวบ้านที่กรุงเทพมหานคร เคารพนับถือหลวงพ่อปานมาก เมื่อทราบข่าวก็นำข้าวปลาอาหารมาถวาย ระหว่างฉันภัตตาหาร ท่านก็พูดถึงพระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์ บอกว่าพระคาถาบทนี้ดีเหลือเกิน ทำให้คนมีลาภสักการะ แล้วก็เล่าเรื่องครูพึ่งว่าเดิมมีฐานะยากจน ต่อมาได้พระคาถาบทนี้จากพระธุดงค์ที่มาปักกลดอยู่ใกล้บ้าน บอกว่าเป็นพระคาถาของพระปัจเจกพุทธเจ้าให้นำมาปฏิบัติ หลวงพ่อปานเล่าถึงคุณประโยชน์ของพระคาถาว่า ใครเอาไปเจริญภาวนา ลาภสักการะจะมีมาไม่ขาดสาย ถ้าทำเป็นกรรมฐานได้จะเกิดลาภหนัก ท่านเล่าของท่านไป คนอยู่กันร่วมร้อย นั่งฟังกันเฉย ไม่มีใครใส่ใจ มีเพียงนายประยง ตั้งตรงจิต เจ้าของห้างขายยาตราใบโพธิ์ท่าเตียน นั่งอยู่ข้างหลัง หยิบสมุดพกกับปากกาขึ้นมาจด พอแขกกลับไปหมด นายห้างก็เข้าไปกราบหลวงพ่อปาน ขออนุญาตเรียนพระคาถาบทนี้ แล้วอ่านให้หลวงพ่อฟัง เพื่อให้แน่ใจว่าที่จดไปนั้นถูกต้อง หลวงพ่อปานก็ยิ้มชอบใจ ก็บอกว่าพ่อดีใจประยง เอ็งเป็นลูกคนหัวปี หมายถึงพระคาถาบทนี้มีนายห้างประยงให้ความสนใจเป็นคนแรก พระคาถาบทนี้เอาไปทำ ถ้าไม่เกิดผล พ่อจะไม่พิมพ์แจกคนอื่น ไปพิสูจน์กัน เพียงชั่วระยะเวลาไม่กี่ปีต่อมา นายห้างประยงร่ำรวยขึ้นมาก ทำบุญได้ตามอารมณ์ นายห้างถึงกับพูดกับหลวงพ่อปานว่า ถ้าหลวงพ่อปานจะทำอะไร ให้บอกเท่าไหร่เท่ากัน นายห้างประยงตั้งตรงจิตมีความเลื่อมใสศรัทธาและเคารพนับถือ และเคารพนับถือหลวงพ่อปาน และพระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์มาก ท่านต้องการให้พระคาถานี้คงอยู่ตลอดไปตราบนานเท่านาน เพื่อชนรุ่นหลังจะได้สักการะบูชาและนำไปปฏิบัติ จึงได้พิมพ์แจกเป็นธรรมนาการในโอกาสอันควรอยู่หลายวาระ มีผู้สนใจเดินทางไปขอรับหนังสือแจกฟรีที่ห้างขายยาตราใบโพ ถนนมหาราช หน้าตลาดท่าเตียนอยู่เสมอ สำหรับยันเกาะเพชร ยันทอ และรูปหล่อหลวงพ่อปาน ท่านตั้งราคาค่าบำรุงชุดละสิบบาท หรือใครจะบริจาคมากกว่านั้น ท่านก็ยินดีรับไว้ รายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย ทั้งต้นทุนและกำไร ท่านถวายวัดบางนมโค เพื่อนำไปสมทบทุนสร้างเขื่อนคอนกรีตหน้าวัด และอุทิศส่วนกุศลถวายหลวงพ่อปาน ท่านบอกว่าผู้ที่ปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระคาถานี้ ต้องใส่บาตรพระภิกษุสามเณรเป็นนิจ อย่างน้อยหนึ่งรูปขึ้นไป ทุกวันมิได้ขาด ก่อนจะใส่บาตรให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย แล้วว่าพระคาถานี้ สามจบ ห้าจบ เจ็ดจบ หรือเก้าจบ เวลาเช้าค่ำ เมื่อสวดมนต์บูชาพระแล้ว ก็ให้ว่าพระคาถาบทนี้ สามจบ ห้าจบ เจ็ดจบ เก้าจบ ก่อนเข้านอนกราบพระแล้วก็ว่าพระคาถานี้ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ